นี้หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะที่นักเรียนเรียน จำได้ไหมคะ ถ้าเกิดใครอยากตอบเปิด
ค่ะ
12 เดือนตอบเกือบถูกแล้วค่ะแต่ไม่ใช่ปีนะ1ปีนะคะมี12เดือน แล้วคราวนี้ค่ะใน1เดือนนะคะเดือนที่ลงท้ายด้วยคม เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมเช่นมกราคมมีนาคมธันวาคมพฤษภาคมมีกี่วันใครตอบได้บ้างคะอันนี้ขอทบทวนนะคะความรู้เดิมจากรอบที่แล้วชั่วโมงก่อนที่เราเรียนเรื่องของช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมค่ะมีกี่วันใครตอบได้บ้าง
31 วัน
ถูกต้องค่ะมี31วันนะคะต่อไปคำถามที่3ค่ะเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะคะเช่นพฤศจิกายนนะคะเดือนเกิดครูตาเองเนี่ยเดือนนี้เดือนที่ลงท้ายด้วยยนนะคะมีจำนวนวันกี่วัน
30 วัน
ตอบอีกครั้งค่ะกี่วันนะคะ
30 วันครับ
เก่งมากค่ะใครตอบเอ่ยใช่กราฟิกไหมหรือนโม นะคะมีทั้งหมด30วัน แล้วจะมีอยู่เดือนหนึ่งค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่แปลกกว่าทุกๆเดือนเลยนะคะมันจะมีวันอยู่28หรือ29วัน อันนี้คือเดือนอะไรคะ
กุมภาพันธ์
ถูกต้องค่ะเดือนกุมภาพันธ์เพื่อนที่ตอบไม่ทันนะคะคุณครูคิดว่าหนูจำได้แต่ตอบไม่ทันนะคะทบทวนความรู้เดิมก่อนนะก่อนที่จะเรียนเรื่องใหม่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะมีวันทั้งหมด29ขอโทษค่ะ28วันนะคะแต่4ปีจะมี1ครั้งที่มี29วันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันที่29กุมภาพันธ์เนี่ยจะต้องรอ Happy Birthday ตัวเองเนี่ยอีก4ปีข้างหน้านะคะ ต่อไปค่ะถามเรื่องวันบ้าง1วันขอโทษค่ะ1สัปดาห์มีกี่วัน1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์ค่ะมีกี่วัน มี
7 วันครับ
ถูกต้องค่ะใน1สัปดาห์มีทั้งหมด7วันโอเคนะอันนี้คือทบทวนความรู้นะคะในชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไปนะคะ สำหรับวันนี้หน้าที่เราจะเรียนกันใหม่นะคะก็คือหน้าที่12นักเรียนเปิดหนังสือรอเรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนในหน้าที่12เนี่ยเรามาสังเกตรูปภาพกันก่อนนะคะรูปภาพที่นักเรียนเห็นจะมี2รูปนะคะ2รูปใหญ่ๆจะมีรูปด้านบนและรูปด้านล่างสังเกตดูจากในหนังสือของตัวเองนะคะ ในรูปด้านบนนะคะเราเรียกว่าการ อ่านนะคะการอ่านวันตามจันทรคติแบบข้างขึ้น ข้างขึ้นนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะเราเรียกว่าการอ่านวันแบบจันทรคติแบบข้างแรม ทำไมเราต้องเรียกว่าจันทรคติจันทรคติก็คือดวงจันทร์เราสังเกตนะคะในสมัยก่อนนะคะคนที่เขาเกิดก่อนเราเนาะในก่อนยุคพุทธกาลน่ะนะคะก่อนที่จะมีพศเนี่ยเขาไม่มีปฏิทินแบบนี้ นะคะคนสมัยก่อนยุคก่อนไม่มีปฏิทินแบบนี้นะคะนักเรียนเนี่ยมันเพิ่งมามีในยุคที่พวกเรานะคะยุคที่แบบเจริญแล้วถึงมีการนับวันที่นับเดือนนับปีนะคะในสมัยก่อนคนเนี่ยจะดูเวลานะคะก็จะต้องอาศัยดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ นะคะอย่างเช่นเราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่สว่างแบบนี้ค่ะในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะมีแดดแบบนี้นะคะเราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือช่วงเวลากลางวันทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นช่วงเวลากลางวันเพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นถูกไหมคะในช่วงที่พระอาทิตย์อะถ้านักเรียนตื่นเช้าสักประมาณเวลา6 โมงเช้านักเรียนจะเห็นว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นในทิศตะวันออกถูกไหมคะ ลองสังเกตนะวันพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากเรียนแล้วนะคะไปลองไปดูว่าวันพรุ่งนี้วันหยุดเนาะตื่นเช้าหน่อยค่ะให้ผู้ปกครองพาดูก็ได้ค่ะว่าจะมีดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะขึ้นมา จากนักเรียนจะเห็นว่ามันน่าจะเป็นภูเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นภาพที่นักเรียนคุ้นตาเนาะค่ะก็จะขึ้นในทางทิศตะวันออกพอพระอาทิตย์ขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเวลาเช้าแล้วนะคะแล้วเมื่อพระอาทิตย์นะคะขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วอยู่บริเวณกลางศีรษะของเรา รู้ได้ยังไงว่ากลางศีรษะของเราเวลาที่นักเรียนไปยืนกลางแดดนะคะสังเกตนะเวลาที่นักเรียนไปยืนกลางแดดเนี่ยนักเรียนจะเห็นเงาของตัวเองแบบใกล้มากเลยนะคะเวลาที่พระอาทิตย์ส่องลงมาถูกไหมคะถูกวัตถุใดวัตถุหนึ่งนักเรียนจะสังเกตว่านักเรียนจะเห็นเงาใช่ไหมคะแต่ถ้าพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงตรงนะคะพระอาทิตย์จะอยู่ตรงกลางแบบนี้สมมุติว่าตรงนี้เป็นตัวเรานะจะอยู่บนหัวเราแบบนี้นะคะแล้วแสงของพระอาทิตย์ที่ส่องสาดลงมาที่ตัวคนเนี่ยมันจะทำให้เงาเรานะคะอยู่ไม่ไกลจากตัวเอง อันนี้คนสมัยโบราณเขาก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าพระอาทิตย์ตั้งตรงหัวเขาจะพูดว่าถ้าพระอาทิตย์ตั้งตรงหัวคือเวลากลางวันแบบนี้นะคะแล้วถ้าพระอาทิตย์ ตก อยู่มาทั้งวันแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็จะตกในเวลา 18 นาฬิกาหรือช่วง 6 โมงเย็นนะคะพอพระอาทิตย์ตกเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อนี่คือเวลาเย็น โอเคไหมคะพอหมดในช่วงเวลาเย็นที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วพระจันทร์ก็จะขึ้นมาแทนที่ ถูกไหมพระจันทร์ก็จะค่อยๆส่องสว่างตัวเองออกมานะคะแต่ถามว่าพระจันทร์อยู่ที่ไหนคุณครู หน้าที่ 12 ค่ะ แต่ถามว่าพระจันทร์อยู่ที่ไหนคะคุณครู พระจันทร์ก็อยู่คู่กับดวงอาทิตย์นั่นแหละค่ะ แต่ในช่วงที่ยังเป็นเวลากลางวันนะคะ พระจันทร์มีแสงน้อยมากนะคะ แสงสู้พระอาทิตย์ไม่ได้ พระจันทร์ก็เลยไม่มีแสงสว่างให้เราเห็น แต่จริงๆแล้วพระจันทร์ก็อยู่บนฟ้านะคะนักเรียน พระจันทร์ไม่ได้อยู่ที่เหมือนพระอาทิตย์ที่ตกดินนะ พระจันทร์อยู่บนฟ้าเหมือนกัน แต่แสงสว่างของพระอาทิตย์มีมากกว่าร้อนแรงกว่านะคะ ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นพระจันทร์ พอพระอาทิตย์ตกลงมาหมดแสงแล้วนะคะ พระจันทร์ก็จะค่อยๆส่องสว่างมา เวลานี้นะคะ ในคนสมัยก่อนในสมัยโบราณเขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือเวลากลางคืน โอเคไหมคะ คราวนี้เรากลับมาดูนะคะ ข้างขึ้นข้างแรมของเราในหน้าที่ 12 ก่อนเนาะเขาบอกว่าการนับวันตามระบบจันทรคติจะเป็นวันข้างขึ้นและข้างแรม ดูนะคะ ดูจากข้างรูปข้างบนกันนะ เขาบอกว่าวันข้างขึ้นจะเริ่มตั้งแต่ 1 ค่ำถึง 15 ค่ำ ลองดูในรูปภาพค่ะ รูปภาพแถวบนก่อนเลยนะ นักเรียนจะเห็นพระจันทร์ที่มันเป็นซีกเล็กๆ บางๆ เห็นไหมคะ ถ้าเห็นแล้วพยักหน้าบอกคุณครูด้วยนะ คุณครูจะได้อธิบายต่อนะคะ นักเรียนจะเห็นพระจันทร์นะคะ เป็นซีกเล็กๆ บางๆนะคะ อันนั้นน่ะเราเรียกว่าขึ้น1ค่ำ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้น1ค่ำ ต่อไป ขึ้น3ค่ำ เราจะไม่มีขึ้น2ค่ำนะคะ จะนับเป็นจำนวนคี่ คี่ก็หมายถึงนับ1นับ3นับ5นับ7นับ9นับ11นับ13และนับ15นะคะ จะไม่มี2 4 6 8 10โอเคนะดูไปทีละรูปนะคะ ข้างขึ้นจะขึ้น1ค่ำ และจะต่อไปเป็นขึ้น3ค่ำ ขึ้น5ค่ำ7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำ11ค่ำ13ค่ำและ15ค่ำนะคะ ขนาดของพระจันทร์นะคะ ในข้างขึ้นก็จะมีขนาดค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะใหญ่ขึ้นจนสุดท้าย15ค่ำก็จะมีขนาดกลม ถ้าวันไหนที่เป็นวันขึ้น15ค่ำนักเรียนจะดูว่าพระจันทร์จะมีขนาดกลมพอดีเลยนะคะลองไปดูนะวันนี้ถ้ากับว่าตอนกลางคืนตอนเช้าเราอาจจะดูไม่ทันแล้ววันนี้กลางคืนนักเรียนลองไปดูนะคะว่าเวลาเนี้ยปฏิทินของเรานะคะเดือนปี 2564 วันนี้นะคะ วันที่ 17 กรกฎาคมเดี๋ยวคุณครูดูให้นะ วันนี้นะคะจะขึ้น8ค่ำเดี๋ยวดูนะ ขึ้น8ค่ำค่ะ พระจันทร์ในคืนนี้นะคะ นักเรียนจะมีขนาดเท่านี้ค่ะ ดูนะ นักเรียนดูเลย แล้ววันนี้นะคะ ตอนกลางคืนไปดูนะว่าพระจันทร์ขึ้น8ค่ำวันนี้จะมีขนาดเท่ากับที่คุณครูชี้ไหม กราฟิกดูนะคะ อันนี้นะคะ ต่อมานะคะ ดูข้างแรมกันบ้างค่ะ ข้างแรมนะคะก็จะไล่ตั้งแต่ดวงจันทร์ที่มีขนาดกลม ย้อนกันเลยนะคะเมื่อกี้นี้ข้างขึ้นและเรียนจะเห็นว่าดูจากพระจันทร์ที่มีขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ใช่ไหมคะพอมาในส่วนของข้างแรมเราจะดูจากพระจันทร์ที่มีขนาดกลมใหญ่ค่ะนะคะไปถึงจนไม่มีพระจันทร์เลย ถ้าวันไหนที่เป็นแรม15ค่ำนักเรียนจะเห็นว่าไม่มีพระจันทร์ท้องฟ้าจะมืดสนิทมิดเลย นะคะดูไปทีละภาพนะคะแรม1ค่ำพระจันทร์จะมีขนาดใหญ่ แรม3ค่ำพระจันทร์ก็จะแหว่งไปนิดนึงค่ะจะค่อยๆแหว่งเขาเรียกว่าพระจันทร์แหว่งนะแหว่งไปแหว่งไปแหว่งไปจนถึงแรม15ค่ำจะเป็นท้องฟ้าที่มืดมิด โอเคไหมคะ โอเคนะถ้าโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองดูหน้า13การนับเดือนตามระบบจันทรคติ หน้าที่13ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ การนับเดือนตามระบบจันทรคติการนับเดือนนี้นะคะเราจะนับเป็นเดือนอ้ายเดือนอ้ายก็คือเดือน1เราจะนับถ้าเกิดว่าตามระบบจันทรคติฟังดีๆนะคะระบบจันทรคติเราจะนับเดือน1ก็คือเดือนธันวาคม ปกติแล้วนักเรียนจะรู้ว่าคุณครูคะเดือนธันวาคมมันคือเดือนที่12เดือนสุดท้ายเลยนะคะแล้วทำไมคุณครูถึงบอกว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่1ฟังนะถ้าเราจะนับเดือนนะคะในระบบตามจันทรคติคือระบบของดวงจันทร์พระจันทร์เนี่ยแหละค่ะเราจะนับเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่1นะคะ พอหมดเดือนธันวาคมขึ้นปีใหม่เป็นเดือนมกราเดือนมกราคมนะคะตามระบบธรรมชาติเราแล้วคือเดือนที่1ใช่ไหมคือต้นปีถูกไหมคะ แต่ถ้านับเป็นระบบจันทรคติเดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่2ทันที โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะนักเรียนไปดูดวงอะค่ะไปดูหมอดูหมอดูเขาจะถามนักเรียนว่านักเรียนเกิดเดือนอะไรนักเรียนก็จะสับสนแล้วนะคะว่าสรุปแล้วเราเกิดเดือนอะไรกันแน่ปกติแล้วถ้าเราดูหมอดูค่ะหมอดูจะถามเดือนของเราตามระบบจันทรคติ ฟังนะคะตามระบบจันทรคติอย่างครูตานะคะเกิดเดือนพฤศจิกายนเกิดเดือน11ในปีปกตินะ11นะเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณครูตาก็จะต้องบอกหมอดูนะคะว่าคุณครูตาเกิดเดือน12เข้าใจไหมคะ จะต้องนับเพิ่มเดือนของตัวเองไป1เดือนเวลาที่เราไปดูดวงนะคะเพราะว่าหมอดูนะคะนักเรียนเขาจะดูดวงน่ะตามระบบจันทรคติ โอเคนะหรือบางทีเนี่ยพอเราบอกเราว่าเราเกิดเดือนพฤศจิกายนหมอเขาก็จะบอกเลยว่าอ๋อเดือน12นะคะเดี๋ยวบางคนจะงงว่าสรุปแล้วหนูเกิดเดือนที่เท่าไหร่กันแน่ครูหนูเกิดเดือนมีนามีนาเป็นเดือน3แล้วทำไมคุณหมอบอกว่าเกิดเดือน4อะไรแบบนี้นะคะแสดงว่าหมอดูเขานับเดือนของเราตามระบบจันทรคติโอเคนะอ่ะคราวนี้นักเรียนลองดูต่อนะคะเขาบอกว่าตัวอย่างการอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคตินักเรียนลองดูปฏิทินในหน้าที่13นะคะหน้าที่13จะเป็นปฏิทินใหญ่เลยนักเรียนดูนะ ใน ตารางสีม่วงตารางแรกตรงนี้ก่อนนะคะ ตารางแรกสีม่วงเนี่ยเขาจะมีเส้นนะคะโยงไปถึงวันที่21โยงไปที่วันที่21นะคะแล้วก็มีกรอบสีม่วงๆอยู่เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ วันที่21นะคะตรงกับวันแรม8ค่ำเดือนอะไรคะ เดือนกันยายนปกติเป็นเดือน9ใช่ไหมคะแต่ถ้านับแบบจันทรคติจะกลายเป็นเดือน10โอเคนะคะตั้งใจฟังคุณครูดีๆนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเวลาที่เราอ่านปฏิทินถ้าใครที่ชอบเข้าวัดเนี่ยจะต้องอ่านแล้วก็ต้องดูนะคะวันขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำแบบนี้นะคะ ต่อไป ดูตารางสีม่วงนะคะตารางที่2เขาชี้ไปที่วันที่6นะคะแล้วก็อ่านวันที่6ว่าวันขึ้น8ค่ำเดือน10นะคะอย่าลืมนะวันนี้ตอนกลางคืนนักเรียนลองไปดูซิว่าพระจันทร์เนี่ยมีขนาดเท่ากับที่คุณครูบอกไหมนะคะเพราะว่าวันนี้คุณครูบอกว่าพระจันทร์นะคะจะตรงกับวันขึ้น8ค่ำนักเรียนลองไปดูนะว่าตรงกับในหนังสือที่เราเรียนกันหรือเปล่านะคะทีนี้เปิดหน้าที่14ต่อเลยค่ะไปแบบไวๆนะ การนับปีตามระบบจันทรคตินักเรียนจะเห็นนะคะว่าการนับปีตามระบบจันทรคติเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการนับปีแบบนักษัตร นักษัตรก็จะเห็นว่ามีรูปสัตว์ต่างๆนะคะทั้งหมด12ตัว12เดือนลองดูนะเมื่อกี้นี้คุณครูก่อนที่จะสอนคุณครูหักลบแล้วนะคะว่าพ.ศ.เกิดของนักเรียนนะคะชั้นป.1 จะอยู่ในประมาณปี 2557 ถึงปี 2558 เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าปี 2557 กับปี 2558 นักเรียน ชั้นป.1 ของครูตาเนี่ยจะเกิดปีนักษัตรอะไรนะคะ นักเรียนจะเห็น รูปปีนักษัตรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีปีพ.ศ.กำกับอยู่ด้านบนในปีนักษัตรต่างๆ ทีนี้นะคะนักเรียนลองมองไปที่ ตัวนี้ค่ะม้าจ้ะ ม้านะคะจะเป็นปีนักษัตร 57เดี๋ยววันนี้นะคะหน้าที่14แล้วนะคะวันนี้เนี่ยนอกจากไปดูพระจันทร์แล้วในตอนกลางคืนเดี๋ยวหมดชั่วโมงแล้วถามคุณพ่อกับคุณแม่เลยค่ะว่าหนูเกิดปีพ.ศ.ที่เท่าไหร่นะคะแล้วมาดูเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยเกิดในปีนักษัตรสัตว์ตัวไหนนะคะอย่างคุณครูตานะคะเกิด 2529 นะคะคุณครูตาเป็นปีนักษัตรคือปีขาน ปีขานคือเสือ นะคะคราวนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราเนี่ยเกิดปีนักษัตรอะไรนะคะอย่างนักเรียนนะคะก็จะมีอยู่2ปีที่เข้าข่ายนะ1ก็คือปีม้า2ก็คือปีแพะปี 2558 วันนี้ไปลองถามผู้ปกครองนะคะว่านักเรียนเกิดปีอะไรระหว่างสัตว์2ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรื่องที่2สำหรับวันนี้นะคะ การดูช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะคะใน1วันจะมีช่วงเวลาอยู่2เวลาหลักๆเลยนะคือเวลากลางวันและก็เวลากลาง อะไรคะ มีใครตอบได้บ้างคะมีกลางวันแล้วก็มีกลางคืนนะคะมาดูช่วงเวลานะคะใน1วันที่นักเรียนจะได้เขาเรียกว่าได้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะต้องเจออยู่ช่วงเวลาอยู่2เวลาลองดูนะคะ1รูปแรกนักเรียนจะเห็นว่ามีนักเรียน เด็กผู้ชายนะคะใส่ชุดนอนกำลังบิดขี้เกียจอยู่เลยนะคะอันนี้คือช่วงเวลาเช้า ดูนะหลังจากเวลาเช้าไปแล้วนะคะนักเรียนตื่นนอนมาแล้วนักเรียนก็จะต้องไปโรงเรียนถูกไหมคะอาบน้ำแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยในช่วงเวลาเช้าพอไปถึงโรงเรียนในช่วงเวลาเที่ยง เราก็จะต้องรับประทานอาหารลองดูนะคะไล่รูปไปเลยนะจากรูปแรกไปรูปที่2ด้านขวามือนะคะต่อไปค่ะรูปที่3เวลาบ่าย เวลาบ่ายทานข้าวเสร็จแล้วพอบ่ายโมงก็เข้ามาเรียนหนังสือในห้องเรียนกับคุณครูต่อนะคะหลังจากนั้นเมื่อเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเย็นนักเรียนก็จะกลับบ้าน ค่ะและในช่วงเวลาเย็นนะคะนักเรียนก็จะกลับบ้านนะคะสุดท้ายค่ะรูปที่5นะคะช่วงเวลาสุดท้ายคือเวลาค่ำนะคะนักเรียนก็จะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะคะ ต่อมานะคะตอนนี้นักเรียนเปิดในหน้าที่16นะคะการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอันนี้น่าจะเป็นชีวิตของนักเรียนโดยตรงเลยนะคะนักเรียนลองดูในภาพแรกนะคะเป็นเด็กผู้หญิงที่ตื่นนอนมาตอนเช้าก็จะอาบน้ำแปรงฟันรับประทานอาหารแล้วจึงไปโรงเรียนนะคะส่วนรูปที่2นะคะเป็นเด็ก 3-4 คนที่กำลังเล่นกันอยู่นะคะอันนี้คือช่วงเวลาเที่ยงซึ่งนักเรียนก็จะได้รับประทานอาหารแล้วก็เป็นเวลาพักผ่อนเพื่อจะได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ หน้าที่ 17 นะคะ เวลาบ่าย เมื่อเรียนหนังสือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับบ้านนะคะ นักเรียนก็อาจจะกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ ออกกำลังกายหรือว่ามีเวลาว่างอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วเวลาเย็นเมื่อนักเรียนอาบน้ำและรับประทานอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการบ้านที่คุณครูมอบหมาย สุดท้ายนะคะ แปรงฟันเข้านอนไหว้พระในเวลาค่ำค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการเรียงลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะของนักเรียน ก็จะมีลำดับนะคะเหตุการณ์อยู่ 5 ช่วงเวลาก็คือ 1 เวลาเช้า 2 เวลาเที่ยง 3 เวลาบ่าย 4 เวลาเย็น และสุดท้ายเวลาค่ำค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูที่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ วิชาประวัติศาสตร์หน้าตานะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมาดูในแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ในหน้าที่ 8 เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ อ่านเรื่องวันแสนสนุกของน้องโอ้ แล้วเติมคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยนักเรียนก็จะนำคำนะคะในแผ่นป้ายสีฟ้าตรงนี้นะคะ ซึ่งมี 5 คำนะคะเดี๋ยวเราลองดูนะคำที่ 1 นะคะ ในป้ายที่ 1 คือคำว่าเช้า คำที่ 2 บ่าย คำที่ 3 ค่ำ คำที่ 4 เที่ยง และคำสุดท้ายคำที่ 5 เย็นค่ะ นักเรียนก็อ่านข้อความนะคะ เนื้อเรื่องของโอ้นะคะ ว่าวันแสนสนุกของโอ้นะคะ มีกิจกรรมต่างๆมากมายภายใน 1 วันโอ้ทำอะไรแล้วก็ใช้เวลาในช่วงไหน อย่างเช่น น้องโอ้ตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราตื่นนอนนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นเวลาเช้า นักเรียนก็นำคำว่าเช้ามาใส่ลงในช่องว่างนะคะ ในเนื้อหาของวันแสนสนุกของโอ้เนี่ยนะคะ จะมีช่วงเวลาทั้งหมด 5 ช่วงเวลาก็ให้นักเรียนนะคะนำคำในแผ่นป้ายทั้ง 5 แผ่นนี้ 5 คำนี้นะคะ มาใส่ในช่องว่างให้ครบในช่วงเวลานะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ 9 นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุด 2 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 นะคะ ในภาพแรกตรงนี้นักเรียนก็อาจจะวาดรูปนักเรียนตื่นนอนนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมยามเช้าของเราเลยนะคะ นักเรียนก็วาดรูปหนูกำลังตื่นนอนอยู่ในห้องนอนนะคะ กิจกรรมที่ทำคือช่องนี้ก็เขียนว่านอนหรือตื่นนอนนะคะ กิจกรรมนี้ปฏิบัติในช่วงเวลาใด การตื่นนอนแน่นอนค่ะ เป็นช่วงเวลาเช้า ก็เขียนสั้นๆว่าเวลาเช้า หรือเช้าคำเดียวก็ได้นะคะ กิจกรรมที่ 2 ตรงนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะทำอะไรในช่วงเวลาไหน อย่างคุณครูตานะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาบ่ายนะคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ ก็เขียนว่ากิจกรรมที่ทำคือรดน้ำต้นไม้ กิจกรรมปฏิบัติในช่วงเวลาใดก็อาจจะใช้เป็นเวลาบ่ายหรือเวลาเย็นค่ะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 ในหน้าที่ 10 และหน้าที่ 11 นะคะ ให้นักเรียนนำข้อความนะคะ ซึ่งมีตัวเลขกำกับอยู่ด้านหน้า เขียนลงในรูปดาวนะคะ เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เหตุการณ์ที่ 1 นะคะ หรือลำดับที่ 1 ก็คือรับประทานอาหารกลางวันเป็นข้อ 1 นะคะ ข้อที่ 2 ดูข่าวโทรทัศน์ภาคค่ำ ข้อที่ 3 เรียนภาษาไทยตอนบ่าย ข้อที่ 4 เข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า และข้อที่ 5 ทำการบ้านตอนเช้า เมื่อหนูเห็นเลขข้อตรงนี้แล้วนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ เหตุการณ์ในลำดับทั้ง 5 ข้อนะคะ ทั้ง 5 เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก่อน ก็ให้หนูนำเลขนะคะ มาใส่ลงใน รูปดาวที่มีช่องว่างตรงนี้นะคะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ ในหน้าที่ 11 นี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน 1 วันของตนเองนะคะ ต้องเป็นของตนเองนะ โดยเรียงลำดับตามช่วงเวลาที่กำหนดให้ ช่วงเวลาแรกนะคะก็คือเช้า หนูก็อาจจะบอกว่าตื่นนอน ช่วงเวลาเที่ยงนะคะ ก็อาจจะบอกว่าเล่นนะคะ ช่วงเวลาบ่ายก็อาจจะบอกว่ารดน้ำต้นไม้ ช่วงเวลาค่ำก็คือรับประทานอาหารค่ำและช่วงเวลาเย็น ขอโทษนะคะ ช่วงเวลาเย็นก็อาจจะบอกว่าทานอาหารและช่วงเวลาค่ำก็คือนอนหลับพักผ่อนค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ในที่คุณครูจะสั่งและมอบหมายให้นักเรียนก็คือแบบฝึกหัดที่ 2 และแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 8 ถึงหน้าที่ 11 และสำหรับวันพรุ่งนี้เราไม่ได้เจอกันนะคะ ในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์ ก็อยากจะฝากให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในหน้าที่ 12 แล้วก็ 13 ต่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ออนไลน์นะคะ ก็จบลงไปแล้ว นักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยนะคะ อยากถามอยากอะไรมีไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ